สวัสดีครับ โลกโซเชียลแล้วก็ชาวเพื่อนๆ Facebook ทุกทุกท่านนะครับ ครับผมอาจารย์สุรศักดิ์นะครับหรือที่เรียกว่าครูเอ็มนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา test ชุดคาราโอเกะนะครับมินินะครับก็คือ พอดีลูกค้าได้สั่งยกชุดมาเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว อ่า Class เอ บี นะครับ Class เอ บี ที่เห็นคือเป็น Class เอ บี Mono นะครับงาน ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือเล่นยกชุดเลยครับมี mix หนึ่งตัวมี power หนึ่งตัว power ตัวเล็กๆมินินะครับก็เล่นงานคาราโอเกะได้สบายๆนะครับ ส่วนโน้ตบุ๊กไม่เกี่ยวนะครับโน้ตบุ๊กผมมา test ให้ดูส่วนตู้นะครับที่เห็นก็คือเป็นตู้เสียงกลางแหลมพร้อมขาตั้งแล้วก็ตู้ซับวูเฟอร์ อ่า Nexo แอล เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็คือ มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังคือจะเป็นการต่อนะครับ เขาเรียกการต่อเลยนะ อ่า จะเรียกอะไรอ่าไม่ใช่อนุกรมเขาเรียกต่อขนานครับผมขนานเสียงแหลมเข้าเสียงกลางเสียงกลางวิ่งไปเบสนะครับ แล้วก็ออกจากเบสวิ่งไป power นะครับเป็น mono เส้นเดียวนะครับที่เห็นนี้นะครับ อ่าก็คือจะอธิบายด้านหลังตู้ครับนั่นคือในตู้เบสครับจะมี network นะครับ ดักเสียงทุ้มอยู่ด้านหลังนะครับด้านในตรงตรง tap ที่ต่อสายครับคือผมใส่ network เสียงเบสไว้ตู้ละหนึ่งชุดนะครับส่วนเสียงกลางก็ นะครับ เสียงกลางก็จะใส่ไว้นั่นคือเป็น อ่า network เสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับ ใส่ไปที่ตรง tap หลังตู้เลยนะครับ คือลากเป็น mono เส้นเดียวนะครับหาสามสายลำโพงนะครับ มาที่ power นะครับ power ก็เป็น power ธรรมดานะครับ ไม่มี อะไรทั้งสิ้นเป็น power ธรรมดาเลยนะครับ อืมครับเดี๋ยวผมจะมาลอง test เสียงนะครับในแนวคาราโอเกะให้ฟัง นะครับ อ่าที่เห็นนะครับ ขาตั้งกล้องไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ <coughs> ก็คือตัวนี้ เจ้าตัว power นะครับก็ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับมี volume นะครับเป็นงาน ดี ไอ วาย ครับสวยๆนะครับ ครับดูครับอ่า นะครับที่เห็นนี้นะครับอืม แล้วก็ mix ตัวนี้นะครับก็คือลูกค้าสั่งยกชุดมาคือต้องจัด mix ให้เลยจัด power จัดตู้ให้เลยนะครับ งานคาราโอเกะเล็กๆสบายครับผมเดี๋ยวผมจะขยับกล้องนิดหนึ่งแล้วผมก็จะ test เสียงให้ฟังกันนะครับ อ่าเริ่มต้นก็คือผมต้องเปิด ที่ mix ก่อนนะครับ อ่าเปิด mix เสร็จแล้วก็ โอเคเอฟเฟกเรียบร้อยแล้วผมตั้งเรียบร้อยแล้วที่ลูกค้าต้องการเอฟเฟกผมก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ power นะครับ นี่ครับพัดลมจะหมุนนะครับ นี่คือ volume นะครับอ่าผมเร่ง volume สุดเลยนะครับผมจะมาแต่งเอาที่ mix แต่งเอาที่ mix นะครับ ก็เดี๋ยวผม test เป็นคาราโอเกะนะครับผ่าน YouTube เลยนะครับ อ่ะผมเปิดทางโทรศัพท์แล้วเอ้ยโน้ตบุ๊กแล้ว <laughs> นี่นะครับโน้ตบุ๊กข้างล่างนะครับ อ่ะโอเคเริ่มฟังเสียงกันนะครับ ครับต้องขอโทษด้วยพอดีผมหาเพลงไม่เจอนะครับ ก็เลยเอางี้ครับผม ครับผม นะครับที่ได้ยินเสียงไปนะครับอ่า เสียงจากบันทึกจากกล้องนะครับก็จะไม่ดี เท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้คุณภาพเสียงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ เป็นอันว่าทดสอบนะครับแล้วก็รีวิวไปด้วยในตัวนะครับจบสิ้นลงนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับทางโลกโซเชียลนะครับเพื่อนๆนะครับ Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ ไลน์ นะครับ ก็ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมนะครับ คลิปสั้นๆนะครับได้ใจความนะครับในเวลาสิบนาทีกว่าๆนะครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นลูกค้าสั่งมานะครับพร้อมตู้ลำโพงนะครับเสียงกลางแหลมพร้อมขาตั้งนะครับ ชุดนี้นะครับมินินะครับอ่าก็คือเก็บไว้ร้องคาราโอเกะ ในงานนะครับกันเองวงเล่านะครับงานเทศกาลนะครับ ร้องกันเองนะครับมิกนะครับตัวหนึ่งแล้วก็ power ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้รับประกันว่าออกงานใช้ได้เลยนะครับ คุมได้ประมาณสิบโต๊ะก็โอเคครับดูน้ำเสียงแล้วน่าจะประมาณสิบโต๊ะได้ สิบขึ้นนะครับถ้าเกิดตั้งใจฟัง <laughs> ครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลารับชมนะครับวันนี้นะครับผมอาจารย์สุรศักดิ์นะครับหรือที่เรียกว่าครูเอ็มนะครับก็ขอจบคลิป เป็นเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ ครับขอบคุณครับ